สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียน ท่านได้เป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระคริสต์แล้ว เป็นแล้วเป็นเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลง คริสเตียน ท่านได้บังเกิดใหม่ด้วยวิญญาณนิรันดร์ของพระเจ้า ท่านได้เป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระคริสต์แล้ว เป็นแล้วเป็นเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครสามารถฟ้องร้อง กล่าวหา ปรับโทษท่านว่าเป็นคนบาป คนชั่วได้อีกเลย ไม่ว่าท่านจะทำบาปอีกสักกี่ครั้งก็ตาม เพราะพระคุณและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์มีฤทธิ์อำนาจเพียงพอเสมอเพื่อท่าน และพระเจ้าอยู่ฝ่ายท่านอีกต่างหาก ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสี่ ได้บอกว่า ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไร ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา ใครจะขัดขวางเรา พระองค์ผู้มิได้ทรงหวงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ แต่ได้ทรงโปรดประทานพระบุตรนั้นเพื่อประโยชน์แก่เรา ถ้าเช่นนั้น พระองค์จะไม่ทรงโปรดประทานสิ่งสารพัดให้เราทั้งหลายด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ ใครจะฟ้องคนเหล่านั้นที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้ พระเจ้าทรงโปรดให้พ้นโทษแล้ว ใครจะกล่าวโทษเขา พระเยซูหรือ เป็นไปไม่ได้ เพราะพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่ตายและฟื้นขึ้นมาใหม่ และตอนนี้พระองค์ก็นั่งอยู่ทางขวามือของพระเจ้า อธิษฐานวิงวอน เป็นทนายแก้ต่างต่อพระเจ้าแทนเรา พระเจ้าอวยพระพรครับ